ขณะนี้นะคะ เมื่อเรา ขัดแต่งองค์หลวงปู่ดู่สำเร็จแล้ว เราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อรอการพ่นสี เนี่ยนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ หลวงปู่ดู ขอทุกๆท่านที่ได้รับชมภาพนี้น้อมจิตอนุโมทนา ฝากกระแสบุญ ร่วมกันกับทีมช่างนะคะ
โดนเขาข้างหลังเหรอ
สวยงามงดงาม เนียนกริบไหมพี่แก้ว
เนียนเลย เธออยู่ไหนระวังน้ำ เนี่ยเราล้างฝุ่นออกเพราะว่าเวลาเราพ่นสีแล้วฝุ่นมันจะเกาะ เราต้องล้างก่อน
อีกกี่วันสำเร็จนะคะ
เดี๋ยวก็ 2-3 วันก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราลงพื้นเสร็จแล้วก็ลงสีจริง
เดี๋ยวไปนี่ นี่ทางนี้จะเห็นชัดกว่านะคะ อนุโมทนาสาธุน้อมจิตฝากกระแสบุญร่วมกันกับ ทีมช่างทุกคนนะคะ สาธุค่ะ